ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็ เมื่อ วัน2วันที่แล้วนะครับ ก็มีการลดราคาสินค้านะครับ ก็เป็นสินค้า เป็น GAME ผมจาก PlayStation 5 นะครับ ก็เป็น GAME ที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคย แล้วก็ราคาในผมที่ผมได้มาเนี่ยโคตรจะโหดเลยนะผม จะเป็นอะไรนั้นมาเปิดไปพร้อมกันครับ เปิดกันดีกว่าครับผม ในกล่องกันไหมเอ่ยครับ นี่นะผม Horizon นะครับผมก็เป็น เรียกได้ว่าเป็น GAME ที่เหมือนจะเข้าต้นปีมั้งครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับผม ราคา ร่วงแบบ สุดๆเลยครับ ขออนุญาตออกจากกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ หยิบออกมาจากกล่องนะครับ ก็หยิบ ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างที่จะแน่นนะผม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ ดูตัวกล่องกันดีกว่านะครับ ว่าลวดลายกล่องจะเป็นยังไง อาจจะเห็นกันแล้วนะ เพราะว่าของเนี่ยสินค้าเนี่ยครับก็มีมานานแล้วแต่ว่าสินค้าลดแบบนี้นะครับผมไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ดูครับผม ด้านข้างกล่องรอบกล่อง นี่ขออนุญาต ดูแบบด้านหน้ากล่องดีกว่านะครับผมนี่ เนี่ยผมมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากล่องนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้เขียนแล้ว Horizon นะผม เป็น ตัวนี้เป็นตัว Edition นะครับ คือจะเป็นเหมือนตัว Special ที่มันจะมีแบบ มีของมีโมเดลครับก็ ถือได้ว่ามันออกมาบาง GAME นะผมบาง GAME อาจจะไม่มีแต่ว่าบาง GAME ที่เป็น GAME แบบ เด็ดๆดังๆนะครับ มักจะมีของแบบ แถมมาให้นะครับโอเคนี่จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับ นี่มันเขียนไว้ว่าno game list ด้านล่างนะครับผม รู้สึกว่า จะเล่น ไม่แน่ใจ no เล่นได้เฉพาะ PS5 หรือเปล่านะครับ GAME นี้เดี๋ยวต้องมาแกะดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้าง อันนี้ก็ ด้านข้างกล่องนะครับผม ลวดลายกล่องเนี่ย ที่เห็นเป็นเส้นๆแบบนี้ครับ มันไม่ใช่แบบ เป็นเหมือนแบบลวดลายธรรมดานะครับ คือถ้าเราสัมผัสนะครับผม มันจะมีแบบ ผิวสัมผัสที่นูนขึ้นมานะครับผม ที่เป็นเส้นๆสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวช้างก็เหมือนกันนะครับผม คือมันไม่ใช่กล่องแบบสีขาวๆเลยมีเส้นๆตารางไม่ใช่นะครับ มันจะเหมือนเป็น แบบมีแบบถ้าเราสัมผัสนะครับ มันจะ ลักษณะนะครับจะนูนๆขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของด้านหลังกล่องนะครับผมก็ ด้านหลังเนี่ย มันจะบอกว่าในกล่องนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ด้านซ้ายนะผมเห็นนะครับตรงนี้มันจะเห็นว่ามีเป็น steel book มาให้นะครับ แล้วก็ มีเป็น status อันนี้ เหมือนจะเป็นตัวช้างนะผมอีกอันนึงจะเป็นแผ่นเกมนะครับ แล้วก็ extra photo อันนี้น่าจะเป็น photo book ครับ อีกอันหนึ่งนี่จะเป็น เหมือนเป็นเรียกว่า ชุดนะผมในเกมนะผมเป็น Exclusive นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวกล่องกันดีกว่านะครับ แกะแบบไหนเอ่ย โอเคครับ จะมีเป็นด้านข้างเรากรีดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ จะเหมือนกับมีกล่อง อยู่ด้านในอีกกล่องหนึ่งนะครับ น่าจะดึงออกมายาก พอสมควรนะผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกด้านหนึ่งครับ เราต้องดันครับ นี่ครับ แล้วก็ ดันมันออกมาครับ นี่ครับเริ่มเห็นแบบ เขาโค้งมาแล้วนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องสีขาวนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่า จะได้เอามา ห่อใส่ไว้ที่เดิมนะครับ นี่ครับผมก็โอเคครับมาดูแบบ รอบๆกล่องอันนี้น่าจะเป็นกล่องหลักเลยนะครับผม อันนั้นจะเป็นเหมือนกล่องนอกนะครับ นี่ด้านข้างเนี่ยจะเป็น ตัวอันนี้ จำชื่อไม่ได้เป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะผมจะเป็นเหมือนภาพ ฉาก ในเกมนะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักของเกมนะครับผม อีกด้านหนึ่งก็ นี่ครับเป็น อันนี้ผมจำได้นะครับ มาจากภาคแรกก็เป็นถ้าเป็นไดโนเสาร์เนี่ยจะเป็นที่เรารู้จักกันนะครับเป็นเนี่ยแรปเตอร์นะครับผม โอเคเรามาแกะ กล่องกันดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่ากล่องจะเริ่มจากตรงไหนเหมือนจะตรง ด้านท้ายมั้งครับอ๋อ เหมือนมันยังจะมีกล่องซ้อนกล่องนะผม ต้องดึงขึ้นมาอีกครับนี่ ก็เป็นกล่องซ้อนกล่องอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น วัสดุเป็น กระดาษแข็งนะครับด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ กลิ่นก็ไม่ต้องพูดถึงครับนี่ ดมให้ดูผม ชื่นใจผมกลิ่นของใหม่ ไม่ใช่มือสองแน่นอนเรากินแบบนี้ เนี่ยขออนุญาตหมุนให้ดูนะครับว่าตัว โมเดลที่ให้มาครับมันใหญ่ อลังการขนาดไหนนะครับผมนี่ดูครับผมสัดส่วน คือมองในนี้ยังไม่เห็นภาพนะครับผมจะ เอาแบบไม้บรรทัดนะผมมาวัดให้ดูนะครับผมนี่ อันนี้ผมวัดจากด้านล่างนะผม เป็นเซนครับขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็ โอ้โห ตัวช้างเนี่ยมีความสูง อันนี้ยังไม่ได้ใส่งานะครับ คือณตอนนี้เนี่ยผมมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 30 เซนนะครับก็ประมาณ 12 นิ้วครับผมเนี่ยเราลองแกะออกมาแล้ววัดความสูงกันอีกทีนะว่ามันจะความสูงเท่าไหร่โอเค เปลี่ยนมุมกล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำ เอาตัวโมเดลออกมาก่อนนะครับ โอเคขอหมุนนิดนึงนะครับ อ่าฮะ โอเคครับผมโมเดลออกมาแล้วก็ จะมีเหมือนกระดาษรองมาให้ด้านล่างนะครับคือเอาไว้รองตัวโมเดลนะครับนี้อันนี้นะครับ ตัวฐานมันนะครับแล้วก็ นี่เลยครับผมใน ชิ้นแรกผมที่เราได้มาครับจะเป็นเหมือน นี่เป็นเหมือนใบ ประกอบนะครับผมซึ่ง มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะผมก็นี่ครับจะบอกวิธีการประกอบ ตัวของช้างนะครับตัวนี้ โอ้โหดูดิครับผม ขนาดตรงเนี้ยเราเห็นว่ามันใหญ่แล้วนะครับถ้าเราประกอบนะครับ คิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับผม โอเค แล้วก็มันจะมีในส่วนของนี่ครับ ด้านล่างของ ตัวกล่องเห็นไหมครับตรงนี้ นะครับเราสามารถ ดึงออกมานะครับผมนี่ ในนี้ก็ ดึงออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยในกล่องนี้ครับก็จะมีเป็น มาดูทีละอย่างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นแผ่นเกมนะครับแล้วก็เป็นกล่องเหล็กนะครับที่ อันนี้ เหมือนจะ ไม่มีแผ่นมาให้นะครับแต่จะเป็นเหมือน อ๋อนี่ผมอันนี้คือแผ่น GAME นะครับมันจะเป็นไม่ใช่แผ่น GAME มันจะมีเป็นดิจิตอลดาวน์โหลดมาให้นะครับ ก็ ซื้อแบบ เซตแบบนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจครับทำไมไม่ให้แผ่น GAME มา อันนี้คงจะเป็นจุดหนึ่งแล้วมั้งครับที่ คนไม่ค่อยจะซื้อกันนะครับแล้วก็ จะมีเนี่ยจากแผ่น GAME แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นชุดนะครับผม มีมาให้ก็ไปดาวน์โหลดมาครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดอีกชุดหนึ่งครับ อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นใบเฉยๆนะครับผมแล้วก็ ด้านในก็อย่างที่เห็นนะครับผมนี่ ไม่มีแผ่น GAME มาให้นะครับก็เป็นแค่ตลับเหล็ก แบบ เฉยๆเลยนะครับผมนี่ครับ ถัดมาก็นี่เลยครับ เขาบอกไปครับน่าจะเป็นสมุด ภาพแล้วครับผม นี่ เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ บรรยากาศใน GAME นะครับผมก็ซึ่งภาคนี้ผมก็ ยังไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่มีเครื่อง PS5 นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน สามารถดาวน์โหลดได้ ทั้ง PS4 อ๋อ นี่ครับ น่าจะเล่นได้ทั้ง PS4 นะครับผมเนี่ย Full Game for PS4 and PS5 คือเล่นได้ทั้ง PS4 และ PS5 นะครับผม โอเคน่าจะได้จัดแน่นอนนะครับผมสำหรับ GAME นี้แต่ว่าตอนเนี้ยยังติดอีกหลาย GAME ครับที่ยังไม่ได้เล่นเพราะว่าไม่ได้จับเครื่อง Play มาประมาณเกือบๆจะปีแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นรูปนี่อาวุธนะครับผมเป็นชุด นี่เลย ก็ประมาณนี้ครับในกล่องนี้ก็ คิดว่า เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เท่าที่ดูนะครับน่าจะหมดแล้วครับ โอเคหมดแล้วครับผมก็ เราเก็บ เคลียร์พื้นที่กันดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวมาดูตัวเมนหลักกันดีกว่านะครับคือเป็นโมเดลช้างซึ่ง ใหญ่จริงๆนะครับคือฉากเนี่ย น่าจะเอาวางโมเดลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาต ใช้ฉากนี้ไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะเอา สมุดนะครับผมตีบุ๊กแล้วก็ตลับ ไว้เป็นตัวรองฐานนะครับเพราะว่ารู้สึกมันจะ กลวงๆนะครับผม นี่ครับเสียบเข้าไปที่เดิมครับจะได้แบบ ฐานจะได้ดูแน่นๆนิดนึงครับเวลาเราวาง ตัวโมเดลช้างนะครับผมโอเค ก็ เดี๋ยวขออนุญาตเอากระดาษนี้ขึ้นมาครับ จะเป็นแผ่นรองนะครับผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับเราจะได้เก็บ เดี๋ยวเรามาดูตัว โมเดลช้างกันดีกว่านะครับผม มาแกะแล้วเอาไว้วางฐานสวยๆมาดูนะครับ แกะออกมาเลยแกะ ด่านที่เราต้องผ่านคือด่าน แกะ เป็นตัวเทปนะครับผม นี่ ติดมาเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของเทป สำหรับผมนะคือ คลิปผมเคยรีวิวที่เป็นตัว เรียกได้ว่า GAME อะไรดีบางคนก็อ่านว่าดีก่อนบางอ่านว่าดีโกที่เป็นแบบซอมบี้นะครับ คือตัวนั้นเนี่ย ของเนี่ยครับ ของที่แบบ accessory นะครับมันจะมีเยอะนะครับ แต่ว่าตัวเนี่ย คือรู้สึกว่าของเนี่ยจะแทบจะไม่มีนะครับจะมีเป็นแต่ โมเดลซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่า มันใหญ่จริงๆนะครับ ต้องยอมรับในข้อนี้นะครับ แกะ อันนี้ออกมาก่อน นี่ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นอันนี้ ส่วนอะไรครับเนี่ย โอเคเอาวางไว้ก่อนนะครับ คือถ้าเราจะ สังเกตดีๆนะครับตัวโมเดลแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็น เทปติดอยู่นะครับเพราะว่ากันตัวโมเดลหลุดนะครับนี่ ดูดิครับผม ขนาดก็ถือได้ว่า มันก็ เล็กๆน่ารักดีครับรายละเอียด ก็ ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับบริเวณในส่วนของตาชุดเอยอะไรเอยก็ โหรายละเอียดถือว่าดีนะครับสำหรับ โมเดลที่มีขนาดเล็กแบบนี้นะครับอันนี้ดึงออกมาได้ไหม โอเคธนูที่ติดตรงเนี้ย นึกว่าจะดึงออกมาได้ดึงออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็สาย ตัวโมเดลนะครับเป็นเชือกนะครับคล้ายๆเหมือนสายเป็นแบบ เป็นด้ายไนล่อนเล็กๆนะครับ นี่ก็เป็นหอก โอเคเดี๋ยวเราไปวางตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาดู นี่เลยช้างกันดีกว่าครับ คือมันใหญ่จริงครับเวลาเราแกะออกมาเนี่ยมันก็จะ ยุ่งยากนิดนึงครับ นี่ ก็อันนี้ก็จะมีส่วนที่ติดตามส่วนต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาก่อนครับ โอเคก็นี่ครับผมก็แกะ ออกมาหมดแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าครับ นี่ ขอดูใบ อันนี้ ก็เริ่มจาก ในส่วนของนี่เลยครับผม เรียกว่าเป็นส่วนงานะเป็นงวงช้างนะผม เสียบไปก่อนครับ นี่ เสียบเข้าไป มันบอกเหมือนมี จอย นี่ครับ ตรงนี้ เราเสียบเข้าไปเลยครับ นี่ โอเคถัดมาก็ เอามาเสียบ ตรง ที่เป็นเนี่ย อันนี้ ไม่แน่ใจว่าผมจะเสียบถูกข้างหรือเปล่านะครับ คือจริงๆนะผมมองว่าถ้าทำให้มัน สามารถขยับได้นะครับ น่าจะ ดีแต่ว่าคิดว่าถ้าขยับได้นะครับตัวเนี้ย ราคาเนี่ยไม่ได้แบบนี้นะครับน่าจะเป็นหมื่นเลยนะครับ นี่ติดอันนี้ก่อน ติดในส่วนของงาครับ ติดเข้าไปเลยนี่ ไม่แน่ใจว่าติดถูกหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็นี่เลย อันนี้น่าจะไว้ ด้าน ซ้าย คือเวลาเราเสียบเนี่ยรู้สึกว่าตัวที่เป็นตัวล็อกแบบนี้ครับมันจะ เหมือนไม่ค่อยจะแน่นนะครับ คือต้องดันเข้าไปแบบ ลึกอยู่พอสมควรเลยนะ นี่ โอเค ติดอันนี้เข้าไปอีกข้างหนึ่งครับ นี่ ใส่อันนี้เข้าไป โอเค ก็ ใส่ น่าจะ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ ชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยก็ ติดครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รอบๆกันดีกว่านะสำหรับตัวช้างครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับผมก็ ถามว่าใหญ่ไหม เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดมาวัดกันอีกทีนึงครับ นี่ก็ ความสูงถ้านับจากฐานมานะครับผมก็ 30 เซนนะครับ 12 นิ้วเหมือนเดิมแล้วก็ความยาวนะผมอยู่ที่ จะประมาณนะผมประมาณ 32 เซนนะครับหรือว่าประมาณ 13 นิ้วเลยครับความยาวนะแล้วก็ความยาวถ้าเป็นช่วงวัดแนวทะแยงนะผม ก็จะอยู่ที่ ประมาณนะผม เกือบ 30เกือบ 5เกือบจะ 50 เซนกันนะครับหรือประมาณ17 นิ้วผมประมาณนั้นเลยครับสำหรับ ขนาดนะครับผม ก็ เนี่ยดูดีเทลรายละเอียดกันแบบ ใกล้ๆกันดีกว่านะครับสำหรับตัวช้าง จะซูมให้ดูนะครับ นี่เลยครับ ก็ สังเกตไหมครับผมดีเทลที่เขาทำมาเนี่ยก็ ทำมาดีนะผมการลงสีอะไรก็ดีแต่ว่า ผมขัดใจเนี่ยบางจุดอะถ้ามันขยับได้ก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็ โดยรวมเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผม ด้านในไม่แน่ใจว่า อันเนี้ย เหมือนจะเป็นพลาสติกหนาๆนะครับผมแต่ว่า บริเวณส่วนของท้องด้านในเนี่ยครับ เหมือนจะเป็นพลาสติกกวงนะครับเพราะว่าเวลาเคาะฟังเสียงนะครับผม นี่ครับเสียงมันจะออกกวงๆนิดนึงครับ มาดูเนี่ยฐานด้านหลังนะครับผม เนี่ยดูรายละเอียดครับนี่ก็ จุดแต่ละจุดก็ อันเนี้ยคิดว่าน่าจะดึงออกมาได้นะครับแต่ว่า ไม่อยากดึงครับกลัวมันจะ ไม่เข้าที่เนี่ย นี่ครับชิ้นพวกเนี้ยเท่าที่ผมจับดูนะครับ น่าจะ น่าจะดึงออกมาได้นะครับผม แต่ก็ไม่อยากจะลองครับเนี่ยรายละเอียดด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ครับก็ ลูกเล่นอะไรก็ มันไม่ได้มีมากมายนะครับคือบางจุดเนี่ยลูกเล่นเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่า ราคาก็คิดว่าถ้าทำได้ดีกว่านี้ราคาก็น่าจะไม่ใช่ราคาเนี่ยราคาน่าจะโดดไปกว่านี้ถ้าทำให้แต่ละจุดมันสามารถขยับได้นะครับ ทำให้ดูแบบมีมิติเหมือนพวกกันพงกันพาเนี่ยผมว่า ถ้าทำเป็นราคาเนี่ยอาจจะมีแตะ 15,000 16,000แล้ว ได้มาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม สำหรับตัวงานอันนี้ก็จะเป็น โหดูเลยหัวช้าง หน้าช้างด้านข้างครับนี่ detail รายละเอียดเนี่ยครับคือ ถ้าพูดถึง detail รายละเอียดเนี่ยก็ ทำออกมาได้ดีนะครับแต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมด้าน เนี่ยตัวของช้างเนี่ย ในส่วนที่เป็นโครงหลักเนี่ยครับคือมันจะ ก้วงๆนะครับ ขออนุญาตดู detail นี่คือเขาก็เก็บ detail เหมือนกันครับดูสังเกตบริเวณด้านตรง ท้องช้างนะรายละเอียด detail ก็ ไม่ได้ปล่อยให้มันแบบ คือดีครับผมนี่ ดูดิครับตัวช้าง แต่ว่าอันนี้ แกะไม่ได้ คือ บางจุดเนี่ยครับมันทำเหมือนเป็นแบบ เป็นตัวจอยครับผมแต่ว่ามันไม่สามารถจะ ขยับได้ ผมไม่รู้นะครับว่า มีใครแบบนำไป modify หรือยังนะครับ ผมคิดว่าถ้าทำเนี่ยก็น่าจะทำได้นะครับให้ จุดแบบ ตรงเนี้ยน่าจะพอทำได้อยู่ครับให้มันขยับได้นะครับผมแต่ว่าจุดอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าจุดเนี่ยเท่าที่ดูนะครับผมถ้าเราทำการคว้างแล้วเราใส่เป็น ทำเป็นจอยขึ้นมานะครับน่าจะทำให้ส่วนเนี่ยขยับได้ กับส่วนนี้ครับผมน่าจะขยับได้ถ้าเราทำเป็นจอยนะถ้าคนทำเป็นนะครับผม คนที่อยู่กับโมเดลน่าจะทำเป็นครับ โอเคเดี๋ยวเราลองยกเข้าไปในวางที่ฐานแล้วกันนะครับว่า มันจะ เป็นยังไงครับผม นี่พอเรา ไปใส่ฐาน นี่มันก็ได้ฉากแบบนี้ไอ้ตัวนี้ เราวางไว้ตรงนี้ครับ นี่ ก็ จะได้ฉากประมาณนี้ครับสำหรับ ตัวของช้างนะครับผมก็นี่เลย ถามว่า มันคุ้มไหม ผมไม่แน่ใจเขาบอกว่าตอนที่ซื้อประมาณแบบ 6-7 พันเขาบอกว่ามันไม่คุ้มยังไงแต่ผมว่าราคาเนี่ยพัน สั่งจาก Lazada นะผมมันลดอยู่ที่ 1,700 ถ้าเราสั่งมีโค้ดมีอะไรนะบางคนก็ผมเห็นนะบางคนก็ได้ราคา 1,200 อย่างผมนะครับได้มาในราคา 1,300 ก็ ถือได้ว่าคุ้มนะสำหรับโมเดลใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ราคา 1,300 แล้วก็ได้ GAME ได้ชุดใน GAME อีกคือถ้าเราซื้อ GAME เฉพาะ GAME อย่างเดียวนะครับตอนที่พีเนี่ยราคา GAME เนี่ยก็ 1,700 1,800 แล้วนะผมก็ โอ้ อันเนี้ยคุ้มเนอะคือเราเหมือนซื้อ GAME ราคานั้นแต่ว่าเราได้โมเดลแถมมา เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อในราคาเต็มก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อในราคาเต็ม 6,490 นะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วรู้สึกว่ามันจะมีเป็นช้างสีดำอีกตัวหนึ่งนะครับผม ไม่รู้อะแต่ตัวนั้นอะคิดว่าราคาน่าจะไม่ตกน่าจะราคาดี เพราะว่าผมก็ไม่เห็นเขาจะเอามาลดแบบนี้นะผม โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอะไรนะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะนอกจากโมเดลกับ GAME แล้วก็ชุดใน GAME คือมันไม่ได้มี option แบบเข็มกลัดเอยเป็นแผ่นแม่เหล็กเอยอะไรเนี่ยมันไม่มีมาให้ครับเหมือนแบบ คอลเลคชันอื่นๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คอลเลคชัน Horizon ในภาคที่ จะเรียกภาคที่2ดีกว่านะครับผมมันติดปากไปเลยครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมเจอกันในคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันครับ สวัสดีครับ